โยดา
เคยเล่น
ฮะ
เคยเล่นได้ไหมคะเอา
ตัวอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยตัวนี้
เคยเล่น
ตัวนี้ ชื่ออะไรบ้างเนี่ยชื่ออะไรบ้างเนี่ย
ดูทางตัวละ
โอ้ยตัวไหนที่อยากได้ที่สุดตัวไหนที่อยากได้ที่สุด
นี้
ตัวไหนตัวนี้ชื่ออะไร
ทางตัวละ
อีท ขอบคุณป๊าป๊ายัง
กูครับป๊าป๊า
เอ้
มีที่นั่นด้วย
ย อุ้ยได้ไดโนเสาร์ปีกนกเต็มเลยอ่ะไดโนเสาร์ที่เป็นนกเต็มเลยอ่ะ
ไม่ได้เห็นตัวนี้
ว้าวตัวนี้ไงที่เราอยากได้ที่สุดเลยใช่ไหม
ที่คอยเอละ
อ๋อ อะไรเนี่ยป๊าป๊าสั่งสเตโกมาอีกแล้วเนี่ยมีสเตโกกี่อันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ติโกติโกเป็นตัวใหญ่
แล้วนี่ไม่ใช่สเตโกเหรอ
มีกัดมีตัวนี้
อ๋อตรงนี้แปลว่าไม่ใช่สเตโกใช่ไหม
ถ้ามีที่ว่า
<laughs> แล้วตัวนี้อะไรเนี่ยหน้าตาประหลาดมากเลยอะ
ดิกิมอนนีบ
ฮะ
ดิกิอนีบ
อ๋อเหรอ ไม่เห็นรู้จักเลย
รู้จักด้วยเหรอ
เฮ้ยแล้วตัวที่ถืออยู่ล่ะ ตัวที่ถืออยู่ล่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้อะไรล่ะ
อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้เดี๋ยวถามป้านะ ไหนดีใจยังไงไหนดีใจยังไงดีใจยังไงไหนดีใจยังไงทำท่าดีใจหน่อยเร็ว ไหนเห็นตัวนี้แล้วดีใจยังไงเนี่ย เห็นตัวนี้แล้วดีใจยังไง
ทานเท่าไหร่
<laughs>